ใบสุดท้ายที่เราจะใช้ทำสารและทำดอกเนี่ยจะต้องทำอะไรกับใบนี้บ้างนะครับผมทั้งทางดินแล้วก็ทางใบเลยนะครับเดี๋ยววันนี้น้องก้องมาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับก้องขอย้อนกลับไปย้ำนิดนึงนะครับว่าทุกคนเนี่ยใส่ปุ๋ยเพียงพอหรือยังถ้าใส่ปุ๋ยไม่เพียงพอนะครับผมมีผลต่อต้นทุเรียนของเราและลูกทุเรียนของเราในอนาคตอย่างแน่นอนเนาะ ถ้าใส่ปุ๋ยไม่เพียงพอเนี่ยลูกอาจจะร่วงง่ายมากขึ้นแล้วก็ต้นก็อาจจะโทรมง่ายมากขึ้นนะครับที่เห็นตามอินเทอร์เน็ตเห็นตาม Facebook แหละครับที่ว่าต้นโทรมๆเป็นยอดไม้กวาดเหมือนจะตายแหละครับผมเนาะอันนั้นคือเกิดจากการที่เราใส่ปุ๋ยไม่เพียงพอไม่สมดุลกับผลผลิตที่เราไว้เนาะแล้วต้นก็จะโทรมนะครับแล้วก็คุณภาพผลผลิตก็ ไม่ได้ตามที่ตั้งใจไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นใส่ปุ๋ยให้เพียงพอคำนวณการใส่ปุ๋ยของแต่ละปีเนี่ยน้องก้องก็บอกไปแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวย้ำให้อีกทีก็ได้ครับก็คือสมมุติว่าเป้าหมายของเราเนี่ยเราอยากจะได้ผลผลิตต่อต้นเนี่ยอยากได้ต้นละประมาณ20ลูกนะครับ และลูกละประมาณ3กิโลกรัมเนาะ20ลูกคูณ3กิโลกรัมก็เท่ากับ60กิโลกรัมต่อต้นที่เป็นผลผลิตนะครับปีนี้นะครับเราอยากได้ต้นละ60กิโลกรัมต่อต้นต่อปีถ้าทุกๆ60กิโลกรัมนะครับเราต้องใส่ปุ๋ยคืนประมาณ 3-4 กิโลกรัมต่อต้นต่อปีเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงของการสะสมอาหารเนี่ยเราต้องดูว่าเราใส่ปุ๋ยเนี่ยถึงเป้าหมายที่เรากำหนดหรือยังสมมติว่าผมเนี่ยต้องการ60กิโลกรัมใช่ไหมครับที่เป็นผลผลิตผมก็ใส่ไว้เลย 3-4 กิโลกรัมผมก็ตรวจเช็คว่าเอ้ยผมใส่ถึงหรือยังโอเคใส่ถึงแล้วก็ไปกันต่อแต่ถ้ายังใส่ไม่ถึงก็ต้องใส่ให้ถึง เรามาเริ่มกันที่ปุ๋ยทางดินก่อนเลยนะครับทางดินนะครับใบสุดท้ายเนี่ยเราควรใส่ปุ๋ยทางดินอะไรบ้างนะครับจะเป็น8 24 4 D หรือว่า15 5 20 D อันนี้ก็ต้องมาดูกันถ้าสมมุติว่าใบเนี่ยมีพื้นฐานใบที่ดีแบบนี้แล้วเนาะใบดีใบสวยแบบนี้แล้วนะครับ ใบสุดท้ายเนี่ยเราสามารถใช้8 24 24 ตั้งแต่ใบเนี่ยเริ่มออกมาได้เลยนะครับพอใบเริ่มออกมาปุ๊บนะใบเริ่มขี้กลางใบเริ่มกลางเนี่ยใส่8 24 4ไปเลย1รอบรอให้เป็นเพสลาดนะครับเพสลาดแล้วก็ทำสารเสร็จปุ๊บประมาณ 1-2 วันเนี่ยแล้วก็ใส่8 24 24 อีก1รอบนะครับ รวมกันเป็น2รอบถ้าใบสวยงามแล้วนะครับชุดใบสุดท้ายเนี่ยเราใส่8 24 หรือปุ๋ยเนี่ยแค่2รอบพอในปัจจัยที่แบบว่าสวนสวยแล้วนะครับใบสมบูรณ์ใบพื้นฐานใบดีเยี่ยมแล้วเนาะแต่ถ้าสวนไหนนะครับยังใส่ปุ๋ยไม่ถึงพื้นฐานใบยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมใบยังไม่ค่อยพอใจเจ้าของสวนเนี่ยให้ใส่15 50 ได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าดินทราย 7-10 วันนะครับแต่ถ้าเป็นดินปกติเนี่ยก็ 10-15 วันนะครับใส่ไปเลยต่อเนื่องต่อเนื่องไปเลยนะครับจนกว่าจะทำสารพอทำสารเสร็จปุ๊บก็สามารถใส่ปุ๋ยได้อีก1รอบแล้วก็หลายคนก็ถามว่าการใส่ปุ๋ยในช่วงใบสุดท้ายเนี่ยควรที่จะผสมกับบุญดินไหมถ้าสวนไหนนะครับสวยแล้วใบสวยแล้วก็ไม่ต้องมาผสมกับบุญดินก็ได้แต่ถ้าสวนไหน ใบยังไม่สวยใบยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็ต้องผสมกับบุญดินด้วยเนาะเพราะว่าบุญดินเนี่ยเวลาผสมกับปุ๋ยแล้วเนี่ยมันจะทำให้ใบทุเรียนของเราเนี่ยสดชื่นเขียวคือใบสวยนะครับผมเนาะแต่ถ้าสวยอยู่แล้วครับก็เว้นไปก่อนก็ได้การที่เราไม่ผสมบุญดินกับปุ๋ยเนี่ยจะเว้นแค่ช่วงใบสุดท้ายเท่านั้นนะครับสำหรับสวนที่ใบสวยแล้วช่วงอื่นคือผสมกับบุญดินหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นช่วงสะสมอาหารนะครับชุดใบแรกๆนะชุดใบ1ใบ2แล้วก็อาจจะเว้นใบสุดท้ายไว้หน่อยช่วงเป็นดอกช่วงเป็นลูกเนี่ย ควรที่จะใส่ปุ๋ยผสมกับบุญดินด้วยกันเป็นประจำนะครับผมอันนี้คือในส่วนของทางดินนะครับแล้วก็ทางใบนะครับทางใบก็ให้ใช้ชุดสีเกอร์นะครับอันนี้คือยืนพื้นเป็นประจำอยู่แล้วนะครับชุดสีเกอร์บวกกับ0 52 34 อีก3ขีดต่อน้ำ200 ลิตรแล้วก็บวกอีกตัวหนึ่งก็คือตัวน้ำตาลทางด่วนหรือว่าน้ำตาลกลูโคสที่ผมให้ดูภาพที่เป็นกระสอบสีน้ำตาลนะครับ1กิโลกรัมต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ3ตัวนี้บวกกันฉีดไปเลยครับทุกๆ7วันครั้ง10วันครั้ง15วันครั้งนะครับฉีดไปเลยอัดไปเลยนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับผมแต่ถ้าใครที่แบบว่าถ้าใช้น้ำตาลทางด่วนใช้น้ำตาลกลูโคสแล้วกลัวในส่วนของเชื้อรานะครับสามารถบวกคาร์เบนดาซิมไปด้วยได้นะครับหรือว่าฉีดไป2ครั้งแล้วก็สามารถเข้ามาฉีดล้างด้วยคาร์เบนดาซิมสักครั้งหนึ่งก็ได้เนาะก็ให้มีคาร์เบนดาซิมมาเกี่ยวข้องบ้างนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อราเนี่ยมัน เข้ามาในส่วนของเรามากขึ้นนะครับผมเนาะเพราะว่าน้ำตาลกลูโคสน้ำตาลทางด่วนเนาะก็คืออาหารของเชื้อราชนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเนื่องจากความจำเป็นคือเราก็ต้องเพิ่มคาร์บอนคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งเนี่ยเข้าไปในต้นทุเรียนเยอะๆเพื่อดอกจะได้ออกง่ายขึ้นนะครับผมอันนี้คือทั้งทางดินแล้วก็ทางใบนะครับผมช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าฝนชุกฝนเยอะนะครับผมแล้วก็จนถึงช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยเขาจะมีในส่วนของปัญหาเรื่องโรคเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าใครนะครับแบบว่ากลัวเป็นโรคหรือว่ากำลังเป็นโรคเช่นแบบฟิวซาเรียมนี้อยู่ครับตามจริงแล้วเนี่ยบุญดินไมเนอร์เนี่ยก็มีส่วนผสมของไตรโคเดอร์มาแล้วก็บาซิลัสอยู่แล้วนะครับทำให้ดินของเราเนี่ยปราศจากพวกเชื้อรานะครับจุลินทรีย์ร้ายเนี่ยคือจะปราศจากค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมคือใส่อันนั้นคือเพียงพอแล้วนะครับทางใบทางลำต้นเนี่ยก็สามารถฉีดคาร์เบนดาซิมเข้าไปล้างได้เลยนะครับผมแต่ก่อนฉีดคาร์เบนดาซิมเนี่ยผมอยากให้ฉีดล้างด้วยด่างทับทิมก่อนนะครับถัง 1,000 ลิตรก็ใส่ไปเลยครับด่างทับทิม2ขีดครึ่งต่อน้ำ 1,000 ลิตรซึ่งมันน้อยมากๆแล้วก็ไอ้ด่างทับทิมเนี่ยราคาถูกมากๆเลยนะครับผมไอ้ด่างทับทิมฉีดล้างไปก่อนฉีดล้างให้ชุ่มเลยครับให้ทั่วทั้งสวนทั่วทั้งต้นนะครับให้ชุ่มนอกและในทรงพุ่มเลยหลังจากฉีดล้างด้วยด่างทับทิมแล้วนะครับประมาณ 1-2 วันก็ตามด้วยคาร์เบนดาซิม ยาพื้นๆยาบ้านๆของเราเนี่ยแหละครับคาร์เบนดาซิมนะคาร์เบนดาซิมก็อัตรา2ลิตรต่อน้ำ 1,000 ลิตรทำแค่นี้ครับผมแล้วทุกคนเนี่ยจะปราศจากหรือปลอดภัยจากเชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะครับผมแต่ถ้าท่านไหนนะครับไม่ได้ใช้บุญดิน ไม่ได้ใช้ไมเนอร์นะครับไม่ได้แบบว่าเติมจุลินทรีย์ดีเข้าไปในดินบ่อยๆเนาะผมแนะนำว่าให้ใช้ตัวโพพาโมคาบไฮโดรคลอไรด์บวกกับเมทาแล็กซิลอัตราก็ตามค่าฉลากที่แต่ละยี่ห้อแนะนำเลยนะครับเอา2ตัวนี้บวกกันปุ๊บแล้วก็ฉีดพ่นลงดินลงโคกได้เลยให้ทั่วทั้งโคกทั่วทั้งทรงพุ่มเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการป้องกันนะครับผมเพื่อไม่ให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยเจอกับเชื้อราร้ายต่างๆนานาเพราะว่าช่วงนี้เป็นกันเยอะจริงๆป้องกันและกำจัดด้วยอันนี้คือผมพูดทางดินไปแล้วลำต้นและใบก็ตามนั้นได้เลยนะครับดาวทิมกับคาร์เบนดาซิมต่อมาเรามาดูส่วนของเรื่องใบกันหน่อยดีกว่าจากที่เรานะครับทำสารไปแล้วเนี่ยสารหลายคนก็รู้นะว่าควรทำในช่วงของใบเพสลาดทำสารเสร็จปุ๊บก็สะสมอาหารต่อเลยสะสมอาหารไปเรื่อยๆจนกว่าใบจะแก่ดำตันทีนี้นะครับใบแก่ดำตันเนี่ยดูยังไงอันนี้คือใบแก่ นะครับใบแก่แต่ยังไม่ดำตันนะ ใบแก่แต่ยังไม่ดำตันเนี่ยทุกคนอาจจะสังเกตดูออกนะเดี๋ยวผมจะให้ดูใบที่แก่ดำตันจริงๆนะอันนี้ยังกักโศกไม่ได้นะครับ นี่ ใบแก่ดำตันนะครับถ้าจะกักโศกได้เนี่ยต้องแก่ดำตันแบบนี้เลยเห็นไหมเอ่ยนะ ใบแก่ดำตันนะครับมีความเขียวเข้มนะครับและเป็นคลื่นแล้วก็สังเกตตรงข้อใบครับเห็นไหมเอ่ยข้อใบจะมีความอะไรครับ มีความเป่งแล้วก็กระดก นะครับผมแบบนี้คือใบแก่ดำตันแล้วเมื่อใบแก่ดำตันแล้วนะครับอาหารก็จะไม่ถูกส่งมาเลี้ยงที่ใบแล้ว อาหารก็จะกลับไปอยู่ที่ใต้ท้องกิ่งนะครับเหมาะสำหรับแก่การปรับค่า C ratio หรือการกักโศกงดน้ำและทำดอกก็เรื่องกักโศกก็กักโศกจนกว่าจะได้ดอกเนาะพอดอกมาประมาณ 70-80% ค่อยลดน้ำแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับเอาเป็นเรื่องของการกระตุ้นตาดอกเลยดีกว่าก่อนที่จะฉีดกระตุ้นตาดอกได้เนี่ยเราต้องดูก่อนว่าใบเนี่ยแก่ดำตันหรือยังถ้ามีดอกแล้วมีแบบตุ่มเล็กๆนะครับเป็นตุ่มเล็กๆใสๆแล้วแต่ว่าใบยังไม่แก่ก็อย่าไปเพิ่งฉีดกระตุ้น ต้องรอให้ใบแก่ดำตันเหมือนที่ผมให้ดูภาพเมื่อกี้นี้ก็คือแบบนี้ใบแก่ดำตันแบบนี้ แล้วก็ตุ่มตาดอกเนี่ยออกมาประมาณสัก 70-80% ออกมาปุ๊บเข้าน้ำ พอเข้าน้ำเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นคือฉีดกระตุ้นได้เลยนะครับและไอตัวกระตุ้นเนี่ยก็คือตัว RE8 นะครับ RE8 เนี่ยนะจะเป็นตัวช่วยของการไล่น้ำนะครับเพิ่มความอบอุ่นนะครับเพิ่มความร้อนให้แก่ดอกทุเรียนนะครับให้ดอกทุเรียนเนี่ยออกมายาวขึ้นออกมามากขึ้นนะครับ RE8 นะครับ3ขีดต่อน้ำ200 ลิตร บวกกับ13 0 16 7ขีดต่อน้ำ200 ลิตรนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวไซโตไคนินนะครับถ้าใช้ของเกษตรทราบก็200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะฉีดพ่นไปที่ใต้ทรงพุ่มใต้ท้องกิ่งนะครับฉีดพ่นโดนดอก 1-2 ครั้งถ้าฉีดครั้งแรกแล้วออกมายังไม่ค่อยพอใจนะครับฉีดเพิ่มอีก1ครั้งและแต่ละครั้งเนี่ยห่างกัน5วันนะครับผมชุด4เกอร์อย่าเพิ่งไปบวกเพิ่มในชุดกระตุ้นก็ได้ครับ4เกอร์ค่อยมาฉีดบำรุงก็ได้เนาะเพราะว่า แค่3ตัวนี้เนี่ยมันก็เกินพอต่อความกระตุ้นแล้วนะครับถ้าสมมติว่าช่วงนั้นนะครับมีฝนตกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วกลัวดอกฟอเนี่ยเราสามารถใช้ชุด4เกอร์บวกกับ10 52 17นะครับ3ถึง5ถึง7ขีดนะครับต่อน้ำ200 ลิตรได้เลยนะครับฉีดไปเรื่อยๆได้เลย
เหมือนจะมีในช่องครับ ถามเยอะในคอมเมนต์เนาะถามว่าอาริเอะนี่คือยาอะไรครับผม
ครับผม อาริเอตเนี่ยคือตามจริงตามหลักแล้วคือยาเชื้อรานะครับยาเชื้อราเลยแต่ว่าเราจะใช้คุณสมบัติหนึ่งนะครับที่อาจจะไม่ใช่คุณสมบัติหลักแต่ว่าเขามีในนั้นก็คือการไล่น้ำหรือการให้ความอบอุ่นการให้ความร้อนนะครับทำให้ดอกเนี่ยมันออกมามากขึ้นออกมาเยอะขึ้นนะครับแล้วก็มาดูที่แขนงหน่อยดีกว่ามาไหนก็เดินมาเห็นแขนงแล้ว เนี่ยใบต้องแก่ดำตันงี้นะทุกคน ใบแก่ดำตันชักกระโดดนี่
นะครับการกระดก
ต้องกักโศกช่วงระยะใบนี้เท่านั้นนะครับแขนงครับตอนนี้คืออย่าเพิ่งตัดไปเก็บไปเกี่ยวนะครับในช่วงที่ดอกออกมาก่อนอย่างที่ผมบอกดอกออกมา 70-80% เข้าน้ำเก็บเกี่ยวได้เลยแล้วจะเป็นการกระตุ้นด้วยเนาะโอเควันนี้น่าจะหมดแล้วแหละ <laughs> นะครับประมาณนี้ต่อเนาะแล้วเดี๋ยวมีข้อมูลอะไรนะครับต่อจากที่ผมพูดเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกเล่าต่อให้ทุกท่านฟังนะครับและเดินหน้าไปด้วยกันในการทำทุเรียนด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากส่งให้คนอื่นรับชมไปด้วยกันด้วยนะครับครอบครัวเรา นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ